เดี๋ยว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเจเจครับวันนี้เราจะมารีวิวเทรลเลอร์แล้วก็
แล้วจะ
รถตำรวจหรือเปล่าก็ไม่ใช่รถแข่ง
ไว้ใจจับ
อันนี้มันเหมือนรถแข่งชื่อเลยเรียกว่ารถแข่ง
เยี่ย
นี่
รถแข่งมันไม่เห็นเลย
เดี๋ยวบาเช่หมุนช้าๆหมุนช้าๆ โอ้ย
ว้าว
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ไปกะ โอ้ย
เฮ้ยเชฟต้องแกะเอง อืม แกะตรงนี้ก่อน
ปาเช่แกะเทปไฟเป็นไหม ไม่แกะ
แกะได้ไหมลูก
ไม่ค่ะพ่อช่วยแกะหน่อย
ไม่แกะ ช่วยแกะได้ เอาช่วยแกะเลย
แกะแบบนี้นี่
อืม
ได้แล้ว
ไปแล้ว
ได้แล้ว
อุ้ยดึก
อุ้ย
อืมด่า
อุ้ยได้แล้วโอ้
ฮ่า
ชี้เข้าไปยิงข้างในด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอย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 
เดี๋ยว พอใจเรา
เชฟถอยปาเช่ถอย
โว้ โว้
เห็นแต่ล้อเนี่ย
โว้โว้โว้โอ้โ
เห็นแต่ล้อ
เอาโชว์ก่อนดิ
โอ
วิ่งอันนี้อีกแล้ว
้
หันมาด้านนี้ว่ะ
โอ้
แม่แม่มาเห็นแล้วเย้เย้
ใหม่เลย เห็นแต่ล้อ
เย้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 
อ่า เอาออกมาดูดิ
ทำไมอันนี้ออกไม่ได้
ข้างล่างครับ
อ๋อน็อต เดี๋ยว งั้นมันหมุนแน่นนี่มา นี่ออกแล้ว หมุนน็อต ออกแล้ว นี่เอารถออกกันเลยนี่
หมุนก่อนหมุนก่อน ดูก่อน
อู้
หมุนก่อนหมุนก่อน
เดี๋ยวบาเช่หมุนก่อน เชว่ามันจะหมุนยังไงเนี่ย
เอาลงได้ไหม
เชว่าหมุนแบบนี้ดีกว่า ไม่ได้ โอ้แป๊บเดียวพัง หมุนแบบนี้ล่ะ หมุนรถออก ตัวแล้วไม่ต้องหมุนออกนะคะ นี่ได้แล้วแล้วน็อตอ่ะ
ไม่ต้องเอาออกหรอก
ถอดได้ไหม
หมุนอีกขั้นก่อนหรอก
ได้ หนึ่งคันหนึ่งคัน แล้วมันจะลงเทรลเลอร์ได้ไหมล่ะ
รถตำรวจวีวอวี
โอ้ย
เชเล่นเทเลอร์ ให้เชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับปอเช่เล่นคันเหลืองกับคันเขียว
เดี๋ยว
ให้คันเหลืองน้องก็ได้หรอก
ไง เนาะ
อ้าว
เชฟ
เช
โอ้เชฟ
เล่นเทเลอร์ไปเลย
เชฟ
เชไปยืนทางโน้นสิลูก ทำเสียงด้วยมันๆหน่อย
อืม ว้าย
วีวอวี ชื่อชื่อเจ๊
มาคอยจับไว้
ล็อกล้อล็อกล้อ
เชฟเล่นบนโต๊ะแล้วครับ
พอช่วยมาเลย
ไปฟันนู้นกัน
เชฟมั่ง
หนึ่งสองสาม
ปัง เชฟบ้านนะเชฟ ไปเลย
หนึ่งสอง รถชนกัน ตื่น ตก
ปอเช่เอารถขึ้นเทเลอร์เลย
ฮ่าฮ่า
ให้ปอเช่เอารถขึ้นเทเลอร์ให้ดูสิ
เดินหลอก
เชครับปอเช่ขึ้นรถเทเลอร์เลย ให้น้องขึ้นวะ
ขึ้นยังไง
ลองขึ้นดูขึ้น
เชฟล็อกล้อลู
ยังไงยกล้อหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อันนี้จ้า เอาของเชมา
ข้างในก่อนข้างในก่อนข้างในก่อน
อาคันเขียวให้ปอเช่ขึ้นครับ
ปีปีปีรถเชฟจ้า
เชครับ
ปื
เชฟกำลังหมุนออกให้
หมุนออกก่อน
รถไฟ วีวอวี
อ่ะ วีวอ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 
รถอะไรวีวอร์ฮะปอเช่ รถอะไรวีวอร์
พยาบาล
เชฟลดความแล้วนะ ของเชฟลดความแล้ว
ของเชฟพังแล้ว
เอาขึ้นคืน
ได้แล้ว อุ้ยแล้วตกแล้ว ตก
อื
เมื่อกี้แล้วตก
ม
วัวช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วตกแล้วเด็ก แล้วตก แล้วตกแล้ว
ตรงนี้แรงกว่าเพื่อนเลย
ไปดู แล้วตกแล้ว
ปั่นแล้วหันทางข้าง
โอ้แล้วตก
อีกไหม
อีกรอบสิ
อันนี้เพลงฟัง
ฟังเสียง
โอ้ตก รถฟ้ามแล้วเหรอ ดูรถฟ้ามแล้วเด้ อ่ะ
โอ้ย
รถตก
พังง่าย
รถคือได้แล้วรถตก
แล้วรถสีอะไรเจ๊กับผม
ออกฟ้าขาวดำ
เงินหรือเปล่า
ฟ้าขาวดำเทา
วีวอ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 
เดี๋ยว
วีวอ
วีวอวีวอวีวอ
วอ วี
อย่าลืม
น้องน้องกำลังเล่นอยู่
เล่นต่อ เชนว่าแต่
วีวอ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  วีวอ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  ความแล้ววีวอวีวอวีวอวีลบความแล้ว ความแล้วดูลบความแล้วเด็กพี่เอ เจมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ช่วยไม่เป็นนะ
วีวอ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 
อย่าลืมกดติดตามใครกดกระดิ่งที่หน้านี้ให้ผมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ปึ้งจ้า
ตู้
ความ